สวัสดีครับ เคยลองจินตนาการถึงโลกที่เราไม่ต้องมาเสียเวลากับปัญหารถติดกันอีกต่อไปไหมครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของการปฏิวัติการเดินทาง ที่เมื่อก่อนเราอาจจะเคยเห็นกันแค่ในหนังไซไฟ แต่ตอนนี้มันกำลังจะกลายเป็นความจริงแล้วนะครับ นั่นก็คือเรื่องของแท็กซี่บินได้ และเราจะไปดูกันครับว่าบริษัทที่เป็นหัวหอกในสหรัฐอเมริกาอย่าง Archer Aviation เขากำลังทำอะไรกันอยู่ โอ้โห ใครที่ใช้ชีวิตหรือเดินทางในเมืองใหญ่นี่ น่าจะเข้าใจความรู้สึกนี้ดีเลยใช่ไหมครับ การเดินทางที่จริง ๆ แล้ว ระยะทางไม่ได้ไกลเลย แต่กลับต้องเสียเวลาบนถนนเป็นชั่วโมงชั่วโมง แต่ลองดูตัวเลขนี้สิครับ จากการเดินทางที่เคยใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งถึงชั่วโมงครึ่ง จะลดลงมาเหลือแค่ 10ถึง20 นาทีเท่านั้น นี่แหละครับคือภาพของอนาคตที่ Archer กำลังพยายามสร้างให้เกิดขึ้นจริง แล้วมันจะเป็นยังไงล่ะครับ ถ้าเราสามารถบินข้ามปัญหารถติดทั้งหมดนั่นไปได้เลย ใช่ครับคำถามง่ายๆ แต่ทรงพลังคำถามนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพของอนาคตที่เราจะได้บินอยู่เหนือการจราจรกันดีกว่า เพราะสิ่งนี้มันไม่ใช่แค่ความฝันลมๆแล้งๆ อีกต่อไปแล้วนะครับ แต่มันคือภารกิจหลักของอุตสาหกรรมใหม่ทั้งอุตสาหกรรมเลยทีเดียว หัวใจหลักของเทคโนโลยีนี้เขาเรียกกันว่า eVTOL มันย่อมาจาก Electric Vertical Takeoff and Landing ครับ ถ้าจะให้อธิบายแบบเห็นภาพง่ายๆเลยนะครับ มันก็คือลูกผสมระหว่างเฮลิคอปเตอร์ที่สามารถขึ้นลงในแนวดิ่งได้ กับเครื่องบินที่บินไปข้างหน้าได้เร็วๆนั่นแหละครับ แต่ที่เจ๋งกว่าก็คือทั้งหมดนี้ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า ซึ่งมันทั้งสะอาดและก็เงียบกว่ามากเลยครับ และในอุตสาหกรรมใหม่นี้แน่นอนว่ามันก็ต้องมีผู้เล่นคนสำคัญ มีพระเอกของเรื่อง ซึ่งวันนี้เราจะมาโฟกัสกันที่บริษัทนี้ครับ Archer Aviation หนึ่งในบริษัทชั้นนำจากสหรัฐอเมริกา ที่กำลังผลักดันวิสัยทัศน์นี้ให้เกิดขึ้นจริง และนี่คือยานพาหนะเรือธงของเขาครับ ชื่อว่า Midnight ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อการเดินทางในเมืองโดยเฉพาะเลย สามารถบรรทุกผู้โดยสารได้ 4 คน พร้อมกับนักบินอีก 1 คน บินในระยะทางสั้นๆ ประมาณ 20-50 ไมล์ ด้วยความเร็วสูงสุดเกือบๆ 150 ไมล์ต่อชั่วโมง จุดที่น่าสนใจมากคือมันใช้ใบพัดไฟฟ้าถึง 12 ตัวทำให้เสียงเงียบกว่าเฮลิคอปเตอร์แบบคนละเรื่องเลยครับ และที่สำคัญคือมันถูกออกแบบมาให้ชาร์จไฟได้เร็ว เพื่อให้พร้อมสำหรับบินต่อเนื่องหลาย ๆ เที่ยวต่อวันได้ กลยุทธ์ของ Archer ถ้าจะให้สรุปง่ายๆเลยก็คือการทำให้การเดินทางในเมืองมันเร็วขึ้น เงียบขึ้น และก็ยั่งยืนขึ้นครับ เรียบง่ายแต่ทรงพลังมากๆ โครงการที่มันยิ่งใหญ่ระดับเปลี่ยนโลกแบบนี้ แน่นอนว่าจะทำคนเดียวก็คงจะไม่ไหวใช่ไหมครับ มันต้องมีพันธมิตรที่แข็งแกร่งมากๆ มาช่วยกันผลักดันความฝันนี้ให้เป็นจริง ใช่แล้วครับ ภารกิจที่ต้องเปลี่ยนโฉมหน้าการเดินทางของโลกขนาดนี้ Archer เขาไม่ได้บินเดี่ยวแน่นอน แต่มีพันธมิตรระดับยักษ์ใหญ่คอยหนุนหลังอยู่ครับ ลองมาดูกันครับว่า partner แต่ละเจ้าเข้ามาช่วยเติมเต็มส่วนไหนกันบ้าง เจ้าแรกคือ Stellantis ยักษ์ใหญ่แห่งวงการผลิตรถยนต์ เขาจะเข้ามาช่วยในเรื่องที่ถนัดที่สุด นั่นก็คือการผลิตตัวเครื่อง Midnight ในปริมาณมาก ๆ หรือ Mass Production นั่นเองครับ ต่อมาคือ United Airlines สายการบินระดับโลกที่ไม่ได้เป็นแค่ลูกค้านะครับ แต่ยังมาช่วยวางแผนเครือข่ายเส้นทางบินด้วย และสุดท้ายที่สำคัญมาก ๆ คือกองทัพอากาศสหรัฐ ซึ่งการเข้ามาของเขาเนี่ยมันคือการการันตีความน่าเชื่อถือของเทคโนโลยีแบบสุด ๆ ไปเลยครับ ตัวเลข 10 ล้านดอลลาร์ที่เห็นอยู่นี่ มันมีความหมายมากกว่าแค่ตัวเงินนะครับ แต่มันคือเงินมัดจำล่วงหน้าที่ United Airlines จ่ายจริง ๆสำหรับเครื่องบิน 100 ลำแรก มันคือสัญญาณของความเชื่อมั่นจากโลกธุรกิจการบินที่จับต้องได้เลยครับ และมันก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในเชิงพาณิชย์นะครับ กองทัพอากาศสหรัฐยังได้ให้สัญญามูลค่าสูงถึง 110 ล้านดอลลาร์กับ Archer เพื่อไปศึกษาความเป็นไปได้ในการนำเทคโนโลยีนี้ไปประยุกต์ใช้ในภารกิจทางทหาร ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นเลยครับว่าศักยภาพของมันไปได้ไกลกว่าแค่การขนส่งผู้โดยสารในเมือง ฟังดูเหมือนจะดีไปหมดเลยใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน เส้นทางสู่ท้องฟ้าเนี่ยมันก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป เรามาดูด้านที่เป็นความท้าทายกันบ้างดีกว่าครับ และคำถามสำคัญที่เชื่อว่าหลาย ๆ คนคงคิดอยู่ในใจตอนนี้ก็คือ แล้วสรุปเราจะได้เห็นเจ้าแท็กซี่บินได้พวกนี้ บินอยู่บนท้องฟ้าในชีวิตจริงเร็ว ๆ นี้จริงหรือเปล่า ภาพนี้อธิบายภาพรวมได้ดีมาก ๆ เลยครับ ฝั่งซ้ายคือโอกาสมหาศาล ทั้งขนาดของตลาดที่คาดการณ์กันว่าใหญ่ถึงแสนล้านดอลลาร์ และการเป็นเจ้าแรก ๆ ที่บุกเบิกตลาด แต่ฝั่งขวาเนี่ยแหละครับ คือภูเขาลูกใหญ่ที่ต้องข้ามให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนการขอใบรับรองจาก FAA ของสหรัฐที่ขึ้นชื่อว่าเข้มงวดมาก ๆ การแข่งขันที่ดุเดือดจากทั่วโลก และที่สำคัญคือธุรกิจแบบนี้มันเผาเงินมหาศาลเลย ในช่วงแรกที่ยังไม่มีรายได้เข้ามา อย่างไรก็ตาม Archer เขาก็มีไพ่เด็ดอยู่ในมือครับ นั่นก็คือเงินสดกว่า 1.7 พันล้านดอลลาร์ ในวงการธุรกิจเนี่ยเขาเรียกสิ่งนี้ว่ารันเวย์หรือสายป่านครับ มันคือสิ่งที่ทำให้บริษัทมีเวลา มีลมหายใจที่จะสู้กับความท้าทายต่างๆ ต่อไปได้ ในขณะที่คู่แข่งหลายเจ้าอาจจะเงินหมดไปก่อน นี่คือความได้เปรียบเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญมากๆครับ มันมีคำพูดที่น่าสนใจในวงการนี้ครับว่า สุดท้ายแล้วอุตสาหกรรมนี้มันจะเกิดการควบรวมกิจการ และจะเหลือผู้รอดเพียงไม่กี่เจ้า มันเหมือนเกมเก้าอี้ดนตรีเลยครับ ที่ใครไปไม่ถึงฝั่งฝัน ก็ต้องออกจากเกมไป ซึ่งมันก็ยิ่งย้ำให้เห็นว่าการแข่งขันนี้มันเดิมพันสูงจริง ๆ เอาละครับ พอเห็นภาพความท้าทายกันแล้ว ทีนี้เรามาดูกันที่อนาคตดีกว่า ว่ามีหมุดหมายสำคัญอะไรบ้างที่เราต้องจับตาดูกันให้ดี นี่คือไทม์ไลน์ที่ Archer เขาวางเอาไว้ครับ ชัดเจนมาก ๆ ปี 2026 จะเริ่มการทดสอบการบินอย่างเป็นทางการกับ FAA ปี 2027 ตั้งเป้าว่าจะเปิดให้บริการเชิงพาณิชย์ได้เป็นครั้งแรก และไฮไลท์สำคัญที่สุดเลยก็คือปี 2028 ครับ ที่จะเป็นการเปิดตัวครั้งยิ่งใหญ่ในงานโอลิมปิกที่ลอสแอนเจลิส ซึ่งนี่คือเวทีแจ้งเกิดระดับโลกเลย การจะไปถึงจุดนั้นได้มันก็มีด่านสำคัญสำคัญที่ต้องผ่านครับ เหมือนการเก็บแต้มไปเรื่อยๆ ซึ่ง Archer ก็ทำได้ดีมาก ด่านแรกคือใบอนุญาตให้ประกอบการในฐานะสายการบินได้ ผ่านเรียบร้อย ด่านที่ 2 คือใบอนุญาตให้เปิดโรงเรียนฝึกนักบินของตัวเองได้ อันนี้ก็ผ่านแล้ว เหลือเพียงด่านสุดท้าย ซึ่งเป็นด่านที่ยากที่สุด นั่นก็คือ Type Certification หรือการรับรองแบบของตัวอากาศยานจาก FAA ซึ่งตอนนี้ก็กำลังอยู่ในกระบวนการครับ ต้องย้ำอีกทีนะครับว่างานโอลิมปิกที่ลอสแอนเจลิสปี 2028 เนี่ย มันถูกวางให้เป็นเวทีเปิดตัวเครือข่ายแท็กซี่บินได้ ครั้งสำคัญที่สุดของโลกเลย นี่คือโอกาสทางการตลาดครั้งประวัติศาสตร์ ที่จะประกาศให้คนทั้งโลกได้เห็นว่า นี่แหละคืออนาคตของการเดินทาง ก็ต้องขอย้ำไว้ตรงนี้สักนิดนะครับว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เรานำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ เป็นไปเพื่อให้ข้อมูลความรู้เท่านั้น ไม่ได้เป็นการชี้นำหรือแนะนำการลงทุนแต่อย่างใด การตัดสินใจใดๆก็ตามต้องศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมกันให้รอบด้านด้วยนะครับ และก่อนจะจากกันไปก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดครับว่า แล้วเมืองที่เราอาศัยอยู่ล่ะครับ พร้อมสำหรับอนาคตของการเดินทางในรูปแบบนี้แล้วหรือยัง สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันมาจนจบนะครับ ถ้ามีหัวข้อไหนที่น่าสนใจ หรืออยากให้เรานำมาเจาะลึกแบบนี้อีก ก็คอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ